โอ้ย ไอ้ย่าใครเคาะประตูกูวะ เอ้ยใจเย็นก่อนดิอ้วมาแล้วซ่องใต้เตียงเอ้ยทำไมจิกสังนึกอ้วมึงบอกให้ซ่องใต้เตียงวะทำไมอะข้างนอกมีอะไรอะ อ้าวแล้วใครมาล็อกประตูกูวะ เอ้ย เอ้ย อ่ะส่งตีนใครเนี่ย ไอ้ยา แม่งมาเอาเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโจงเข้าบ้านกูอะ ฮะ มึงเอาคุงแจมาวางไว้ทำไมวะ กล่องหน้านี้เปิดมาไม่มีคุงแจนี่หว่าเออลากเอาคุงแจใส่ปักตู ไอ้ยาได้แล้ว โอ้พระเจ้าช่วยเอ้ย อ้าวอ้าวเฮียห้องอ้วไปไหนแล้วอ่ะไอ้ยาอ้วหลุกไปอยู่มิติไหนแล้วเนี่ยที่นี่มันมันเป็นสวนสนุกนี่หว่าสวนสนุกที่อ้วจะมานี่หว่าโอ้โห อันนี้สวนสนุกยุคไหนเนี่ยทำไมมึงดูปักปักหมกเลยอ่ะ เสียงใครเดินมา เอ้ยฮัลโหลเดี๋ยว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 
A smile is something special. A ribbon is something rare. So I'll be special and I'll be rare. I'll be something beyond compare. I'll be noticed because I'll wear a smile and a ribbon in my hair.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแม่งมีตัวตลกวิ่งไล่อ้วเฉยเลยว่าอ้วต้องไปอ้วต้องไปรถไฟ อ่ะนี่ไงรถไฟอ๋อนี่ไงเอาเอาตั๋วมาวางไว้อย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ย่าเรียบร้อยแล้ว อ้าว อ้วทำทำไมวะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้มีเสกไม้นี่หว่าอ๋อแผ่งไม้ แล้วจะเอาแผ่งไม้ไปทำอะไรอ่ะแล้วพึ่งมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมพึ่งมันเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วอ้วต้องสังหลวกกล่องอ่ะอันนี้อันนี้ปักตูไปไหนเนี่ยอันนี้บ้านใครเนี่ยมีมีรหัสให้ใส่ด้วยนี่หว่า โอ้โหเหี้ยแถวนี้แม่งมีแต่หมอกหมกเลยเอ๊ มีป้ายบอกนี่ว่าเรือไปทางนู้นรถไฟก็ไปทางนู้นงั้นอ้วอ้วไปเรือดีกว่าอ้วอยากรู้เรือคืออะไร เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาลือใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำลายอ้ว อ้วอ้วยังงงๆอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันไอ้ย่าแอบตรงไหนละทีนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบแอบแถวนี้กล่องดีกว่าอ่ะแอบตรงนี้ละกัน ไอ้เหี้ยอ๋อนี่น่าจะเป็นเรือใช่ไหมอ๋อ ทำไมสนุกสนุกมึงดูมึงมึงมึงดูพังบักแปลกวะแม่งพังสงครามโลกมากี่ครั้งเนี่ยไอ้ย่าแม่งสวนสนุกเนี่ยพังสงครามโลกมากี่ครั้งแล้วเนี่ย แม่งดูยักเยิงหมดเลยว่าว่ามีแผ่นไม้นะว่าเก็บมาแต่ว่า เออเอาเอาเอาไปทางอะไรวะ อ่าแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อมันเป็นมันเป็นภาพเหรอแต่แม่งแม่งดังชิหายเลยภาคอะไรวะอันนี้เครื่องใช้ภาคเหรอ อ่างั้นออกสายเลยเออใช้ได้แล้ว ไอ้ย่า มีหมายเลขแปลกถูกเขียนบนภาพนิ่งอ่ะฉันจะจำมึงไว้ละกัน ไอ้ย่า มีคำใบ้ด้วย อาจจะเป็นรหัสไอ้ตรงประตูนั่นก็ได้อ๋อนี่ไงอ๋อไอ้ตรงนี้เราเอาม้ามาวางไว้นี่ว่าอ่า อ่าใช่แล้ว และนี่คืออะไรเนี่ยให้อ้วมาหยิกอะไรเนี่ย มันเป็นน้ำธรรมดาเหรอไอ้ยาอ้วหยิกน้ำมาแล้วแล้วอ้วจะเอาน้ำเปล่ามาทำมาวะอ๋อแสดงว่าเราต้องเอาน้ำไปให้ไอ้ไอ้ตัวตลกนั่งแน่เลย มันมันน่าจะหิวน้ำนะ เฮ้ยอาลืออาลืออยากกินน้ำแดงไหมอ่ะอ้วเอาน้ำแดงมาให้อ่ะ ไอ้ย่าแม่ง แม่งไม่รู้จักบุงคุงคงเลยไอ้เวงเอ้ยมีนังแดงจะกินนังส่วงมีนังส่วงจะกินนังแดงมึงบอกให้มาม้าหมูแสดงว่าม้าหมูต้องมีอะไรแน่เลย เอ้ยอืมแสดงว่าต้องเอาหนังแดงมาลากหนังแดงอีกทีหนึ่งใช่ไหม เอ้ยสามห้าเจ็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงมึงช่วยเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เกาะเกาะไว้เกาะไว้แน่งๆโอ้พระเจ้าเว้ยพระเจ้าเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตัวตลกอะไรวะให้ให้กูสนุกแป๊บเดียวเลยเนี่ยไอ้ย่าสามห้าเจ็ดแปด เอ้ยฮะ <laughs> ไอ้ย่าแม่งไปนุ่งแล้วดีเลยว่าว่าจะได้ปะตรงนุ้งอ่า สามห้าเจ็ดแปด โอเคเรียบร้อยแล้วเข้าไปได้แล้ว โอ้โหโอ้ปักเจ้าเอ้ย ขึ้นไปชั้นบงถึงชั้นสอง กูว่าต้องหาทางขึ้นไปชั้นบงสินะ เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นกล่องใจเย็นกล่องวัวเพิ่งเข้ามาวัวยังไม่รู้เฮียอะไรเลย แอกแอกตรงไหนดีวะ แอกตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ยา เออนี่อะไรเนี่ย ไอ้ยาคุงแจทั้งสองไอ้ยาหัวใจอัวเต็งแรงมากเลย แสดงว่าแม่งต้องอยู่แถวนี้แน่เลยว่าแอบกล่องว่าแอบกล่องแอบในห้องนางนี่แหละปลอดภัยสุขแล้วไอ้ยาแสดงว่าแม่งต้องอยู่แถวนี้เอ้ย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 โอ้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  ไอ้เฮ้ย ไอ้เฮ้ยซิงแม่งแตก ไอ้ห่าอ่ามีลูกภาคเฉยเลย ว่าว่าได้ลูกภาคมาด้วยว่าว่าต้องไปชั้นสองแต่แม่งอยู่ตรงไหนวะแม่งมาอยู่แถวนี้อ่านี่ไงชั้นสอง อ่าเรียบร้อยแล้วไอ้ห่า ไอ้ห่าอ้วกขึ้นมาทำไมเนี่ย เอ้ย อาชีหายแล้วอาชีหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วกไปทางไหนโอเคโอเค โอ้ตรงนี้ตรงนี้โอ้พระเจ้าเว้ยทำไมทางมาชุกชุมจังวะ ไอ้ย่า ไอ้ย่าไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นว่าว่าหลงทางอยู่ว่าหลงทางอยู่ไอ้ย่าประตูไหนล่ะทีนี้ ขวาลายซ้ายดีงั้นงั้นว่าไปทางขวาโอ้พระเจ้าเอ้ยโอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้ อ้าวเฮ้ยปล่อยวอกไป อาชีหายแล้วอาชีหายแล้วอ้วดงแดงหน้าเลยเอาประตูหายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ยอ้วคงเป็นหนึ่งในนี้แน่เลยอะไรเนี่ยข้อกำหนดด้านแหล่งท่องเที่ยวไม่สูงกว่านี้อะไรวะ ข้อข้อกำหนดด้านแหล่งท่องเที่ยวไม่สูงกว่านี้คืออะไรอ่ะมึงมึงจะใบอะไรกูกูกูสูงกูสูงแค่ร้อยสามสิบได้ไงวะหรือว่าอ้วต้องยืนอยู่ตรงนี้ อ๋อจริงด้วยอ้วต้องยืนอยู่ตรงกลางนี่หว่า ไอ้ห่า ไอ้ห่าอ้วพังแล้วอ้วพังแล้ว การสังหารเป็นโอกาสสุดท้ายไอ้เหี้ยมึงจะสังหารใครไอ้ย่าทำไมอ้วมาที่เดิมวะ ของขวังอยู่ที่นั่ง เอ้ย อ้อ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 ไอ้ห่ามึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยมึงเงามึงเงามากนักหรือไงแต่อย่างน้อยอ้วก็พังแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยทำไมอ้วมากลับมาที่เดิมอะทางออกอยู่ข้างหลังคุง อ๋อโอเคขอบคุณมาก อันอันนี้ออกยังไงของมึงเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยกลับมาที่เดิมทางออกอยู่ข้างหลังคุง อ๋อมันมีข้างบนนี่หว่าอย่ามองย้อนกลับไปอ๋อถ้ามองย้อนกลับไปไม่ได้แสดงว่าอ้วต้องเดินถอยหลัง เออจริงเลย <laughs> อ่าไม่ได้แหลกว่าหรอก โอ้พระเจ้าเอ้ยที่อะไรเนี่ยมีการเกิดใหม่พยายามฆาตกรรมความตาย อะไรอ่ะน่าลึกพัง หาความพ่ายแพ้คือที่อะไรวะอ๋ออันนี้ไขควงแล้วมึงเอาไขควงมาอยู่ในนี้ทำไมวะความตายเป็นทางออก ความตายเป็นทางออก อ่านี่ไงความตายเป็นทางออก ออกออกออกไปไหนวะเนี่ยอ่ะยอมแพ้อ่ะยอมแพ้คืออะไรอะไรคือยอมแพ้อ่าความพ่ายแพ้ไง ยอมแพ้ อ่าใช่หรือเปล่าเออใช่ด้วยอ่ะใกล้จะตาย ใกล้จะตาย เอ่อ คืออะไรใกล้จะตายอ่ะฆาตกรรมเหรอ อ่าไอ้ชี้หายแล้ว ไอ้ชี้หายแล้วว้าว ใกล้จะตายถ้าไม่ใช่การฆาตกรรมก็น่าจะเป็นความพยายามหรือการเกิดใหม่ ใช่หรือเปล่าหรือหน้าหรือพัง อ่านางหน้าหรือพังตรงกล่อง ไอ้ห่าไม่ใช่เอ้ย ใกล้จะตายก็น่าจะเป็นการเกิดใหม่นะหรือเปล่า เออการเกิดใหม่จริงด้วยโอกาสสุดท้ายหน้าหรือพังก็เปล่าโอกาสสุดท้าย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็น ความพยายามนะ ใช่หรือเปล่า ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปล่อยอ้วกออกไปปล่อยอ้วกออกไปโอกาสสุดท้ายโอกาสสุดท้ายน่าจะฆาตกรรม ไอ้เหี้ยเอ้ยอ้วกลอกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกว่าจะลอกไอ้เหี้ยแม่เอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ดีนะมังไม่เห็นอ้วอันนี้ห้องใครเนี่ย อู้ อะไรวะ ว่าเอาคงแจแผงขายอาหารมา คงแจแผงขายอาหารเหรออ่ะย่า ไอ้เลขเก้าสวงอาหารใช่ไหม อ่าสวงอาหารอยู่ตรงนู้น น่าจะใช่ว่าน่าจะต้องเอาคงแจไปไขตรงตรงนี้ตรงล็อกเข็ง อ่านี่ไง มันล็อกอยู่อ่าไม่ต้องห่วงอ้วมีกุญแจ ไอ้ย่าได้อะไรเนี่ย เนื้อเนื้อเอาเนื้อมาทำไมวะ เฮ้ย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 โอ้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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งทางไล่กันอย่าพึ่งทางไล่กันไอ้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 อ้วไอ้อ้วคิดวิเคราะห์แยกแยกกันกล้องนะที่อ้วได้มากองอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจเย็นก่อน เขาเขา เข้าแม่งเลย แม่งตักโอกาสไอ้ย่า ทำไมห้องนี้มันมีเลือกอ่ะ โอ้พระเจ้าเว้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ห้องเอ็กเรย์แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีคนพยายามทำลายมังว่าไม่สามารถปลดล็อกด้วยมือเปล่าได้อืมอย่างนี้นี่เอง อ้าว เอาไอ้ยาห้องสมุกไอ้เฮ้ยสมุกเต็มเลยขอเข้ามาแอกในนี้กล่องนะ ไอ้นี่อ่านี่ไฟฉายนี่หว่าไอ้เหี้ยตั้งนานวัวเพิ่งจะมีไฟฉายอ่านี่อะไรเนี่ยมันถูกจึกด้วยสกรูอ๋อต้องเอาสกรูไลสกรูไลมาไขแน่เลยอ่าสกรูไลอ้วอยู่ไหนวะอ่านี่ไง อ่าเรียบร้อยแล้วคงหาชั้นแรงในห้องใต้ดิน อ๋อแล้วนี่กุญแจอะไรอีกเนี่ย อ๋อกุญแจห้องเก็บของโอ้โหเฮ้ยโอ้ต้องไปไหนตอนไหนเนี่ย อันนี้อันนี้อ๋ออ๋อนี่โซ่อ๋อโซ่มาเถอะเนี่ยอ้วอุ้ยเฮ้ยอ้วแม่งเก็บทุกอย่างเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยพ่อองตาย โอ้ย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 ใจเย็นก่อนไอ้เหี้ยแม่งมึกใจเย็นก่อนเฮ้ยกูเดินวงอยู่กับที่เดิมแน่เลย อ๋อนี่ไง อ่าพวงมาลัยวาวเอาไปใส่ไอ้ตรงนั้นไอ้ที่อ้วเห็นเมื่อตะกี้โอ้พระเจ้าเอ้ยโอ้พระเจ้าเอ้ยอ่าใส่ใส่ตรงนี้ อ่าแล้วก็หมุง อ่าเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเหี้ยพ่องตายอันนี้อะไรเนี่ยอายาอันนี้ชะแลงอ้วได้ชะแลงแล้ว อ้วต้องออกไปจากที่นี่ ไอ้ยาแม่งเฝ้าทางออกเลยไอ้เย็กแม่เอ้ย ฮ่าฮ่าเฮ้ยอ้วออกได้แล้วออกได้แล้ว ไอ้จ่ายาไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ยเกือบไปแล้ว ว่าต้องไปห้องพยาบาล ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา อย่าพึ่งทำไรวะเลยว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย เอาชาแรงมางักกล่อง แล้วก็ปิดประตู แล้วแล้วอ้วเข้ามาทิ้งนี่ทำไมอ่ะ อ๋อมาเอายา อ๋อยานองหลัก อ๋อเอายานองหลักใส่เนื้อแสดงว่าต้องให้ต้องเอาไปให้ไอ้ตัวตลกนั่งกินแน่เลย เอ้ย อ้าว อ้าวไอ้เชี่ยแม่งยังลงควางวัวแล้วเอาไงอะเอาไงอะเอาไงอะไอ้เชี่ยว่าจะแข่งแล้วอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง ห้องนี้ห้องนี้เออเออใครใครควงสักกูไรไอ้เรียบร้อย ไปเร็วไปเร็ว ไอ้ยา ไอ้ยาเฉียดฉิวมากเลย ว่าได้ยานองหลักมาอ้วต้อง อ้วต้องเอาให้มังกิงใช่ไหมเนี่ยแมงอยู่ข้างหน้าอ่านี่ไงอากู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 ให้อาหารสุนัขในเนื้อด้วยยางนองหลัก ไอ้ยา ในที่นี้มีหมาด้วยเหรอมันมีหมาแล้วหมามันอยู่ไหนวะ เอ้ยนี่ไงบังหมาเปล่า เอ้ยเฮ้ยสังหลักอาหารอ๋อนี่ไงอ้วใส่ตรงนี้ได้เลยอ่าไหนไหนให้อาหาร อ่าเรียบร้อยแล้วเฮียหมากินยาน้องหลัก อ๋ออันนี้กังไกเลยอ๋ออันนี้กังไกว่าได้กังไกแอบเข้าไปในเต็งหลัก ไอ้ยา ข้างในนี้มีกุญแจด้วย ว่าต้องเข้าไปในเต็งนี้เหรอแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะว่าเอากังไกมาแสดงว่าต้องตักเต็งแน่เลย อ่าตรงนี้ยาเปล่าเออนี่ไง เออตรงนี้มันมีรู อ่าเรียบร้อยแล้วทางเข้าดีๆมีให้เข้าแม่งไม่เข้าแม่งมาเข้าทางยากๆทำไมวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอานาฬิกามาทำไมวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยกูแม่งหยิกแม่งทุกอย่างเลยอ่ายายห้องนี้แม่งใช้รหักรหักห้าตัวเลยแล้วไอ้ฟิล์มพวกนี้มันก็มีรหัสอยู่แต่อ้วต้องเก็บถึงห้าอังนี่ไงอ้วเก็บครบห้าอังพอดีเลยอ่านี่ไงแม่งอยู่ตรงนี้ อ่าอ้วต้องเอา ภาพไปฉาย โอ้พักเจ้าเอ้ย อ่าเจ๊กอ่าอันนี้ห้าตรงนี้อ้วจังได้แล้วอ้วตั้งไว้ก่อนเข้านอง ความฝังอักเป็นผงการทดลองทางทหารหรือไม่ อ้าวไอ้นี่อ้วฝังอยู่เหรอ อ่าอันสุดท้ายแล้ว อัวอัวได้รู้มาว่าไอ้สิ่งที่อัวเห็นตรงนี้แม่งเป็นความฝังเลยเนี่ยไอ้ย่าอ่าใส่รหัสตรงนี้ อ่าเรียบร้อยแล้ว แอบบงเวที สงหลกเวทีแล้วก็แอบบงเวทีคือที่อะไรวะ โอ้พักเจ้าเอ้ยขนาดเราของสักเบอร์เลอร์เลยอันนี้อะไรเนี่ย ไอ้เฮ้ยว่าเอาโซ่มาทำไมในเมื่ออัวก็มีโซ่อยู่แล้ว อ้าว ไอ้ย่า เฮ้ย ไอ้เฮ้ยปล่อยว่าไป ปล่อยว่าไปไอ้เหี้ยไฟฉายว่าอยู่ไหนวะทำไมไม่เปิดไฟฉายไอ้เหี้ยโอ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 ้ย ไอ้ห่ามึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ย มึงมาเลย ยังไงเดี๋ยวอ้วก็หลบได้อยู่ดิ ฮ่าฮ่าไม่ได้แหลกว่าหรอก อุ้ย อุ้ยอ่ะไอ้นี่เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น อ่าไอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้ฮักเจ้าเอ้ยขังแม่งเลย อ่ะไอ้นี่กูทำเฮียอะไรเนี่ยทางเฮียอะไรได้มั่งเนี่ย อ๋อว่าต้องปิดกรงมั่ง ว่าเข้าใจแล้วแล้วไอ้คังยงนี่คืออะไรเนี่ย อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออโอ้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  ไอ้เหี้ยกูไม่น่ากกเลย ใจเย็นก่อนใจเย็นเย็นนะโมพุทธายะธัมมังพุทธายะสังฆังพุทธายะ ว่าอัวต้องรีบขึ้นมาข้างบน แล้วอัวก็ต้องปิด อ้าวเฮ้ยไม่ทังไอ้เฮ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย ไอ้เฮ้ยเอ็งดักอีกแล้ว ใจเย็นก่อนมีอะไรค่อยๆคุยกัน อัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงจะแดกกูทำไมวะ อ้าว อาลืออาลือไหวไหมเนี่ย อ้าว เก็บตังค์ก่อนเอ่ออาลืออาลือจะไปไหน เอออ้าวอาลืออาลือจะไปไหนอ่ะ อืม ไอเวงเอ้ยไอเวงเอ้ยตัวตลกติดบัก อ้าว เฮ้ยเฮ้ยแม่งหลอกให้อ้วตายใจไอ้เยักแม่เอ้ยว่าว่าต้องปีกข้างหน้า ว่าต้องปีกข้างหน้า ไอ้เวงเอ้ยตอนมันเข้ามาอ้วต้องปิดข้างหน้ากล่องแล้วอ้วค่อยไปปิดข้างหลังอีกทีนึง รอให้มันขึ้นมากล่อง อ่ามันปิดข้างหน้าปิดข้างหลังอีกทีนึงอ่าฮ่าไอ้เฮ้ยมึงโดนกูแล้วฮ่าฮ่า โดนกูแล้วมึงไม่ลอกแล้ว อ้าวอะไรวะ ไอ้เฮ้ยฝังซองฝังอะเนี่ยรวมมีความทงทางสูง อ๋อแสดงว่าต้องเอาโซ่ที่อัวเก็บมาแน่เลย อ่าอ๋อเราต้องทางอะไรสักอย่างกับรั้วแน่เลยต้องต้องกระชากมังหรือทางอะไรหรือพังมังแน่เลยโซ่แม่งล่ามาตรงนี้โอ้พักเจ้าเอ้ยโอ้ อ๋อให้คล้องกับอังนี้แน่เลย ให้คล้องกับเรือวัววัวต้องเอาโซ่อีกอังมาล่างไว้ ไอ้ห่าเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมมันไม่ติดกันอ่ะหรือว่าอ๋อนี่ใช้กุญแจ อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วไงต่ออ่ะวัวต้องหาทางเปิดเครื่องเปิดเครื่องตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไง อืมเรียบร้อยแล้วฮ่าไอ้ห่าแล้ววัวเอานาฬิกามาทำไมวะ แล้วออกยังไงอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง อ่าดำเนินเครื่องแล้วไอ้ห่าวัวออกได้แล้วเย้ แล้วแล้วแล้ววัวจะขึ้นไปทำไมวะ ในเมื่อแม่งก็หมุนอยู่กับที่เดิม อ้าว อ้าวไอ้เฮ้ยอ๋อวัวเข้าใจแล้ว โอ้เอา อันนี้วัวฝังอยู่ วัวต้องหนีจากความฝังวัวลืมไปว่าวัวฝังอยู่ เปิดประตู ไอ้ห่าเปิดประตูมาที่เดิมเปิดประตูมาห้องนอนทำไมวะหนีจากความฝัง แล้วยังไง ให้กูทำอะไรให้กูนั่งอ่านหนังสืออะเดี๋ยวก็ตึงเอา นั่งอ่านหนังสือไปเดี๋ยวก็ตึงอ๋ออ้ว อ๋ออ้วต้องเอานาฬิกามาวางไว้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้ห่าเรียบร้อยแล้ว อ้าย อ่า อ่ากักสู่ความเป็นจริง โอ้ย วัวหลอกมาแล้วเอ้ย